ใครว่าแก่จน ห้าสิบ แล้วเป็นสิวไม่ได้นี้ถ้าแพ้สกินแคร์หรือว่าประจำเดือนกำลังจะมาสิวนี่ตรึมค่ะ วันนี้นะคะพี่วิจะมาแนะนำตัวนี้เลยทุกคนดูสิหมดจนแบบบีบจนกระแทกซองยังไงเราก็คือหมดเกลี้ยงหมดทั้งสามซองเลยนะคะปกติสมูทโตะมันจะมีในเซเว่นน่ะแต่ทำไมยาแต้มสิวไม่มีหามาหลายสาขามากๆ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าใช้แล้วชะงักจริงๆสำหรับคนที่เป็นสิวนะ ส่วนตัวลองมาหลายแบรนด์มากนะ แต่แบรนด์เนี้ยพี่วีรู้สึกว่ามันเอาอยู่ที่สุดจริงๆ คือถ้าแบบว่ากำลังบวมตุ้ยหนุ่ยยังไม่ขึ้นหัวแต้มไว้คืนเดียวรุ่งเช้ายุบค่ะ แต่อันนี้คือหมดจริงแล้วก็หาซื้อไม่ทันจนขึ้นหัวเลยสิวล็อตนี้นี่เกิดจากการลองดีที่อยากลองของในสกินแคร์ตุ๊ดๆนะคะ บอกว่าลองแค่สองวันนะคะเนี่ย วันที่สามอักเสบก็เลยหยุดใช้เลยค่ะ เนื่องจากหาซื้อครีมแต้มสิวไม่ทัน ก็นึกถึงว่าเออหรือไปสั่งซื้อในแอปส้ม แต่กว่าจะคิดได้น้องจะมาถึงก็อักเสบไปไกลละค่ะ สั่งซื้อยกกล่องเลยจ้ะทีนี้กล่องหนึ่งมีหกซอง ใช้ให้จุใจไปเลยนี่ก็ใกล้จะช่วงรอบเดือนมาอีกละกระหน่ำมากค่ะเดือนนี้